เป็น50เหรียญนะคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไร
<laughs> ผมชื่อจอห์นแบล็กวูด
คุณจอห์นแบล็กวูดไม้ดำเลยเหรอ
ใช่
โอ
เป็นของหายากเลย
้ สุดยอดโอเคคุณจอห์นแบล็กวูดคุณติดเงินเจ้าหญิง Amel อยู่50เหรียญ
อู้ให้ตายเถอะ นี่เจ้าหญิงเหรอนี่
โอ้ คุณจอห์นลุกขึ้นค่ะเราอธิบายไม่หมดสวัสดีเราชื่อเจ้าหญิง
อ๋อ
Amel เราเป็นเจ้าหญิงตกอับลี้ภัยมาจากอังกฤษใช้ชีวิตตัวคนเดียวยินดีให้รู้จักค่ะคุณ
อืม
ลูกหนี้50เหรียญ โอเคนะคะ
คุณบันทึกไว้นะผมไม่ได้บันทึก
แน่นอน
บันทึกไว้เลยถ้าเจอครั้งหน้าก็ทวงได้เลยนะ
แน่นอน แบมือเลยค่ะ
อะ <laughs> อ่าแปลแล้ว
งั้นรีบไปดูที่ประกาศดูนะคะเซรีประกาศทุกวัน
ได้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 ไม่คือผมลืม
จะขายอะไร
เออผมมีพวกข้าวโพดแล้วก็ เออน่าจะกะหล่ำปี
อ๋อชีช้ำหรือเปล่า
อะไรประมาณนั้นน่ะ อืมไม่รู้สิ